เจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 12 สิงหาคมปี 2566 วันนี้ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ นะเป็นวันแม่ของประเทศ นะเราจะได้มาเรียนรู้หลักคำสอนเรื่องการ ตอบแทนคุณมารดาบิดา ซึ่งเราเป็นบุตรจะทำอย่างไร เป็นธิดาจะทำอย่างไร ที่จะชื่อว่า <coughs> เป็นการตอบแทนอันสูงสุด ในการตอบแทนทั้งหลายนั้น เราก็จะเห็นว่า <coughs> การเลี้ยงดูมารดาบิดาบ้างการ ช่วยเหลืออุปถัมภ์การอะไรต่างๆอันนั้นก็พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเป็นหน้าที่ที่เรากระทำแต่การตอบแทนสูงสุดในพระพุทธศาสนานั้น พระเจ้าทรงตรัสไว้มีดังนี้นะ พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่ 9 ได้พูดถึงการตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดนะ พระองค์ทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุทั้งหลายว่า <coughs> ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทน ไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสองท่านทั้งสองนั้นคือใคร คือมารดาหนึ่งบิดาหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายบุตรพึงประคับประคองมารดา ด้วยบ่าข้างหนึ่งพึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขาพึงมีอายุอยู่ตลอด100 ปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้นด้วยการอบกลิ่น ด้วยการนวดการให้อาบการอาบน้ำ การให้อาบน้ำการดัด และท่านทั้งสองนั้นพึงถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ บนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่า อันบุตรกระทำแล้วหรือตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งบุตรพึงสถาปนามารดาบิดา ในราชสมบัติอันเป็น อิสราธิปัตย์ในแผ่นดินอันใหญ่ แผ่นดินใหญ่อันมีรัตนะ7ประการ มากหลายเช่นนี้การกระทำกิจอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่าบุตรกระทำแล้วหรือตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่ามารดาบิดามีอุปการะมาก เลี้ยงดูแสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ ไม่มีศรัทธา ให้สมาทาน ตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาผู้ทุศีลให้สมาทานตั้งมั่นในศีล ในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่นในการบริจาค ยังมารดาบิดาผู้ปัญญาสาม ให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้น ย่อมชื่อว่าบุตรทำแล้ว และการตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา โอ้นี่เป็นเรื่องหลักสำคัญเลยท่านผู้รับชมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันแม่เราหลายคนเราก็จะเห็นพอถึงวันแม่ ลูกก็จะเอา ดอกมะลิหรือดอกไม้ ไปกราบเท้าแม่ <coughs> ไปขอขมาแม่ แม้การทำอย่างนั้นก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนอันสูงสุดเลยนะ อันนี้เราไม่รู้กฎเกณฑ์อันนี้เราก็เลยที่ว่าไปทำอย่างนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีแต่ถามว่ามันดีมันดีมันอยู่ในหลักเกณฑ์ของคนดี เครื่องหมายของคนดีคือมีความกตัญญู รู้จักการตอบแทนบุญคุณผู้มีอุปการะคุณ เริ่มแต่พ่อแม่นี่แหละไปจนถึง ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายไปจนถึง พระราชาไปจนถึงพระสงฆ์สมณพราหมณ์ที่แนะนำพร่ำสอน บอกทางให้เรากระทำดี ในกลุ่มเหล่านี้แหละ เป็นคนมีอุปการะมากกับเรา แต่ในเรื่องนี้พระองค์ทรงแสดงว่ามารดาบิดาเป็นผู้ มีอุปการะมาก ก็แสดงโลกนี้แก่บุตรด้วยอย่างเงี้ย คราวนี้ศรัทธาเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย เราจะทำยังไงให้มีศรัทธา ศรัทธาในใครเนี่ยพระเจ้าใช้คำว่าศรัทธาสัมปทา ซึ่งแปลว่าความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาซึ่งแปลว่าความเชื่อเชื่อมั่นในการกระทำ ทำความดีเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดย พระองค์เองเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะ แล้วก็รวมลงท้ายก็คือเป็นผู้จำแนกแจกธรรม อันนี้คือศรัทธา อย่างเช่นโยมมีศรัทธาในเรื่องการให้ทานอย่างเงี้ย ก็ผลแห่งทานมันมีอยู่แล้วแก่ผู้ให้ ข้าวให้น้ำให้อาหาร ให้ยารักษาโรคให้ประทีปโคมไฟไปจนถึงให้เครื่องแต่งกาย พวกนี้มันย่อมได้อายุวนะสุขะพละแก่ผู้ให้เลย อันนี้สอนให้ท่านมีศรัทธาในพระพุทธเจ้า สอนให้มีศรัทธาในเรื่องการให้ทาน อันนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นข้อที่หนึ่งแห่งการตอบแทนคุณมารดาบิดา <coughs> ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล อย่างพ่อแม่ทุศีลอย่างเงี้ยก็ ให้พาให้ท่านตั้งใจสมาทานศีล เช่นการสมาทานรักษาศีลอุโบสถหรือสมาทานศีลห้าข้อ อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าการสมาทานศีลนั้นเป็นสถาบันของครอบครัวเลย ใครก็ตามถ้าตั้งมั่นอยู่ในศีลทั้งห้า ครอบครัวจะอยู่อย่างมีความสุขและมั่นคง สังคมที่ทุศีลจะแตกแยกทะเลาะวิวาท ไปกันคนละทิศละทางเพราะว่าขาดศีล เริ่มแต่ข้อ1 2 3 4 5ไปเลย <coughs> นั่นเป็นอย่างนี้ นั้นเรื่องศีลมีความสำคัญเพราะว่า เมื่อเรามีศีลเอาตั้งแต่ศีลห้านี่แหละ เมื่อเราสมาทานดีถูกต้องสม่ำเสมอ <coughs> เขาย่อมได้สุคติเป็นที่หวัง ได้มนุษย์สมบัติเป็นที่หวังอย่างเงี้ย ได้เป็นผู้มีโภคทรัพย์ที่ดี และสูงสุดพาไปถึงนิพพาน การตั้งใจสมาทานศีล ก็เรียกว่า <coughs> ศีลสัมปทานะ ความถึงพร้อมด้วยศีล ยังมารดาบิดา ผู้ตนี ตนีห่วงกันนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญสอนให้บริจาค ทำไงลูกจะให้แม่บริจาค ก็อาจจะเอาปัจจัยเงินทองให้แม่ไปทำบุญนะ ไปทำสังฆทานไปแจกทานอย่างเงี้ยเรียกว่ายังมารดาบิดาผู้ตนีให้เป็นผู้ตั้งมั่นในการจาคะสัมปทา ในการจาคะนอกจากจะแปลว่าเสียสละแล้วยังชื่อว่าเป็นการให้อภัย เช่นให้งดเว้นจากอภัยผูกเวรจองเวรด้วยการถูกกล่าวคำส่อเสียดคำหยาบคำอะไรก็ตามให้อภัยก็เรียกให้อภัยเป็นทานมันก็จะอยู่ในกลุ่มจาคะสัมปทานี้ด้วยอย่างเงี้ย <coughs> และประการสุดท้ายก็คือมารดามีปัญญาสาม ในความหมายของปัญญาสามก็คือเป็นผู้ลุ่มหลงหมกมุ่นในมิจฉาทิฏฐิ นะคือพูดตั้งแต่เรื่องศีลนั่นแหละไม่รู้จักสมาทานศีลไม่รู้จักให้ทานนั่นแหละเขาก็เรียกเป็นคนมีปัญญาไม่ดีหรือปัญญาสาม ให้มาตั้งมั่นอยู่ใน <coughs> ปัญญา นะที่ถึงพร้อมด้วยปัญญา ก็คือนี่แหละเรื่องของมีศรัทธา นะ มีศีลมีจาคะ แล้วก็ปัญญา ปัญญารอบรู้ในขันธ์ทั้งห้าให้เห็นว่าชีวิตของเรานี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมีความแก่ความชราเป็นไปในเบื้องหน้า แล้วก็เป็นไปอย่างอื่น ไม่มีอะไรยั่งยืนเที่ยงแท้ถาวรเห็นการเกิดดับของ ลมหายใจเห็นการเกิดดับของรู้สึกความรู้สึกนึกคิด ในกลุ่มเหล่านี้มันอยู่ในขั้นของปัญญา เราต้องใช้ปัญญาถึงจะเห็นอย่างเงี้ย ยังมารดาให้ตั้งอยู่ในเหตุทั้งสี่ประการนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านี้คือการ ตอบแทนคุณมารดาบิดาอันสูงสุดแก่บุตร นะ ฉะนั้นท่านทั้งหลายในวันนี้ <coughs> เป็นวันแม่ เราหลายคนมีแม่ อาตมาก็มีแม่ เพราะทุกคนไม่ได้เกิดมาในหลอดแก้วทุกคนเกิดมา ในสิ่งที่เรียกว่าแม่นะเรายัง ตัวอยู่ในท้องในไส้ของมารดา ฉะนั้นเมื่อเรามีแม่ ทำยังไงให้แม่ตั้งมั่นอยู่ในศรัทธา ในศีลในจาคะในปัญญาทำให้ได้ ถ้าทำได้อย่างนี้นี่แหละเป็นการตอบแทนอันสูงสุด ทีนี้ในการตอบแทนพื้นฐาน ก็ดังที่ท่านกล่าวนั่นแหละก็ <coughs> ใน ทิศหกในทิฏฐธรรมในทิศหก พระเจ้าทรงสอนให้รู้จักทำหน้าที่ต่อกัน อย่างเช่นมารดาเนี่ยเป็นผู้ทำหน้าที่ก่อนบุตรจึงเขาเรียกว่ามารดามีอุปการะอุปการะแปลว่าผู้มีการประพฤติปฏิบัติมีการกระทำเนี่ย ต่อใครต่อบุตรอย่างเงี้ย <coughs> ทีนี้ มารดามีหน้าที่อะไรหนึ่งห้ามบุตรเสียจากการทำชั่วทั้งปวง แม่ทำหน้าที่ของแม่ของพ่อละ สองส่งเสริมให้ศึกษาศิลปะวิทยา ที่จะดำรงชีพนั่นแหละ จริงๆก็สมัยปัจจุบันต้องส่งเข้าโรงเรียน อย่างสมัยก่อนรุ่นอาตมานี้รุ่น60กว่าปีไปแล้วนี่ สอนวิชาชีพที่จะทำให้ดำรงชีพอยู่ในสังคมได้ อย่างมั่นคงทั้งอาหารทั้ง การงาน แต่ปัจจุบันมันอาชีพมันเปลี่ยนไป มันกลายเป็นคนรับจ้างในบริษัทห้างร้านเสียมากกว่า แต่ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะปลูกข้าวปลูกข้าวโพดปลูกพืชผักเอาไว้กิน พ่อแม่ก็จะสอนเราว่าควรปลูกผักอย่างนี้ปลูกข้าวโพดอย่างนี้ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้อย่างเงี้ย อันเนี้ยสอน ให้ศิลปะวิทยาในการดำรงชีพ ในสังคมปัจจุบันมันขาดตัวนี้นะ มุ่งแต่จะไปเป็นลูกน้องหรือคนรับจ้างอย่างเงี้ย ทั้งที่เราก็มีผืนดินมีผืนนา เราไม่คิดจะทำในสิ่งเหล่านี้อย่างเงี้ย นั้นเราทั้งหลายมีผืนดินมีผืนนาก็ เป็นบริษัทเองเลย เปิดบริษัทขายผักออร์แกนิกขายข้าวออร์แกนิก ขายอะไรแยะก็โยมก็สังเกตดูคนที่เขากลับมาอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่ ปลูกผักอินทรีย์ปลูกอะไรเขาก็มีสุขภาพที่ดีแล้วได้ดูแลมารดาบิดาเนี่ยซึ่งจะต่างกันเดี๋ยวนี้90%ไปไหนไปทำงาน อยู่ในเมือง <coughs> เสาร์อาทิตย์จะได้กลับมาหาพ่อแม่ครั้งหนึ่ง นะยามแม่พ่อแม่เจ็บป่วยก็ไม่มีเวลาดูแลจ้างคนมาดูแลรักษาถึงขนาดนั้นก็มีหรือบางคนไม่มีก็อยู่แบบทนทุกข์ลำบาก เห็นไหมฮะ เราทิ้ง บุพการีของเรา เราไม่ได้คิดตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาของเรา มันมีวิบากกรรมสำหรับบุตรเลย บุตรนั้นเมื่อทำไม่ดีกับมารดาบิดาเนี่ย ได้รับวินิบาต นรกสเดชาน ในปัจจุบันเลยบางที อาตมาเคยเห็น <coughs> หลายคน ประพฤติวาจาไม่ดีกับพ่อกับแม่ประพฤติกายกรรมไม่ดีกับพ่อกับแม่ ได้พบวิบากกรรมรวดเร็วมาก นะ ในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีเรื่องวินทุกะมานพ มานพคนนี้เป็นลูกชายคนเดียวของพราหมณ์ พ่อได้ตายไปแล้วแม่ก็รักลูกมาก แต่ลูกนี่เป็นคนเอาแก่ใจ วันหนึ่งนะ <coughs> ลูก ขอแม่ไปค้าขาย แม่ก็บอกโอ้ยลูกไม่ต้องไปหรอกทรัพย์สมบัติก็พอมีเลี้ยงชีวิตได้ แต่การที่ลูกไปเนี่ยไปเกิด เป็นอันตรายล้มหายตายจากใครจะสืบวงศกุลของเรานะ แม่ก็บอกอย่างนี้ลูกไม่เชื่อฟัง ตบตีแม่นะ ในสุดก็หนีไปจนได้ หนีไปกับ ชาวค้าขาย ในสุดไปก็บอกเรือก็ล่ม เรือล่มบุรุษนี้ก็ตายนะ ตายแล้วไปเกิดบนเกาะแห่งหนึ่ง ก็ไปเห็น <coughs> สัตว์นรกนั่นแหละ กำลังมีจักรหมุนอยู่บนศีรษะ ขณะที่ ถือจักรหมุนอยู่บนศีรษะนั้น ปรากฏว่า บุรุษนี้เห็น สัตว์นรกที่มีจักรกำลังตัดศีรษะอยู่ ว่าเป็นดอกบัวเป็นดอกไม้ ก็เข้าไปว่าขอเธอท่านผู้เจริญข้าพเจ้าขอดอกไม้ขอ ดอกบัวที่ท่าน กำลังเหน็บอยู่ที่ศีรษะเนี่ย เอาสัตว์นรกนั้นก็บอกโอ้เราคงจะพ้นวิบากกรรมเราแล้ว ตอนนี้มีสัตว์นรกตนใหม่มาแทนเราแล้วอย่างเงี้ย ก็ส่งดอกบัวซึ่งเป็นจักรนั้นให้สัตว์นรกนั้นสัตว์นรกนั้นพอเอาไปใส่ศีรษะ จากนั้นก็หมุนศีรษะนะ ทำให้รับความเจ็บปวดทรมาน จึงมีคำว่าเห็นดอกบัวเป็นกงจักรเนี่ย <coughs> กงจักรก็คือใบเลื่อยนั่นเองอย่างเงี้ย อันนี้มีปรากฏไว้ในพระไตรปิฎกเรื่องของ ความ ไม่ดีและนอกจากนั้นเนี่ยพระเจ้ายังตรัสว่าเป็นกรรมหนักเลย ผู้ใดก็ตามฆ่ามารดาบิดา ฆ่าพระอรหันต์ยังสงฆ์ให้แตกกัน นะ พระองค์ทรงตรัสว่านี่เป็นกรรมหนักห้ามบวช ห้ามสวรรค์เลยลงนรกอย่างเดียวเห็นไหมฮะ นี่เป็นคุณสมบัติเลยอันเราทั้งหลายเกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่มีใครดี กับลูกเท่ากับมารดาบิดา อันลูกจะเกิดมาในกับมารดาบิดา ยากจนเข็ญใจเป็นขี้เหล้าเมายาไงก็ตามแต่ในที่สุดพ่อแม่คนนั้นก็คือ ผู้ให้ชีวิตกับเรา นั้นเราจะต้องคิดตอบแทนท่าน ทำยังไงพระองค์ทรงสอนไว้แล้วการตอบแทนสูงสุดดังที่กล่าวมา แต่ตอบแทนขั้นพื้นฐานท่านก็อาจจะต้องไปดูแล ให้ปัจจัยเงินทอง ให้กับท่านบ้างชีวิตก็จะดีขึ้น นะเราทำไปเถอะทำกับพ่อกับแม่ทำกับผู้มีบุญคุณกับเรา ชื่อว่าเราได้ทำหน้าที่ได้ตอบแทนหน้าที่ เมื่อเราทำอย่างนี้ผลแห่งความดี ก็กลับตอบสนองเรานั่นแน่ การสร้างเหตุเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลย อามาเห็นหลายครอบครัว ทำไม่ดีกับแม่กับพ่อเนี่ยวิบากกรรมชีวิตพอมีบุตร มีธิดาก็ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่เหมือนกัน ได้รับทุกข์ยากความลำบากถึงแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองก็ ไม่สามารถที่จะ ทำให้บุตรคนนั้นมาดูแลตนเองถูกทิ้งถูกขว้าง ถูกทรมานอย่างเงี้ย <coughs> นั้นเราทั้งหลายญาติโยมดูแลท่านถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ดูแล การเจ็บป่วยก็ดูแลรักษา ดูแลข้าวอาหารตามเหตุตามปัจจัยอย่าปล่อยท่าน นะเพราะว่าตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเขาเลี้ยงดูเราได้เช็ดอุจจาระปัสสาวะ อดตลับขับตำนอนยามเจ็บป่วยเนี่ยโอ้ยร้องไห้แม่ก็อดตลับขับตำนอนดูแลเรา ทำไมเราเติบใหญ่มาแล้ว ไม่คิดจะตอบแทนท่าน เนี่ยแม่ทำหน้าที่ นะ หนึ่งห้ามจากการทำบาปส่งเสียให้เราเรียน นะมอบสมบัติในสมัยอันควรให้ หาคู่ครองให้ในสมัยควรอย่างเงี้ย แม่ทำหน้าที่แล้ว ลูกก็ต้องทำหน้าที่อีกเช่นกันนะหนึ่ง นะช่วย ทำภารกิจของท่าน ประพฤติตนให้รักษาวงศกุล นะวงศกุลที่ตั้งไว้ที่ได้ใช้นี่แหละพ่อกับแม่เป็นคนตั้งมา ก็เราเกิดมากันรักษาวงศกุลอย่าทำลายวงศกุลเห็นไหม <coughs> แล้วก็ แม่เจ็บป่วยแก่เฒ่าแล้วก็เลี้ยงดู นะท่านตายแล้วก็ทำเพิ่มทักษิณาทานให้ อันนี้เป็นการตอบแทนซึ่งกันและกัน ถ้าเราทำได้อย่างนี้เราจะเกิดมาบนโลกนี้ไม่เป็นโมฆะบุรุษ โมฆะสดี เกิดมาไม่เป็นคนเปล่านะ รู้จักบุญคุณมารดาบิดา บุญคุณประเทศชาติพระศาสนา บุญคุณครูบาอาจารย์นี่ไม่รู้จักบุญคุณประเทศชาติศาสนาเลย อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นคนอกตัญญูนะ อกตัญญูซึ่งแปลว่าผู้ไม่รู้จักอุปการะที่คนอื่นกระทำตอบ คนอื่นกระทำ แล้วคิดตอบแทนอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเป็นคนอยู่ในกลุ่มของสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยนั่นเองนะ นั่นเราต้อง แผ่นดินที่เรายืนเหยียบนั่งเหยียบนอนเหยียบเนี่ย มันเป็นการได้มาซึ่งเลือดเนื้อของบรรพบุรุษของเรา โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์เจ้าเนี่ย ไปสู้รบสมัยก่อนนี่ต้องไปสู้รบไป เอาดินแดนกลับคืนไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเรามาอยู่กันมีที่ดินมีเจ้าที่เจ้าทาง ที่ผืนนี้เป็นของนายคนนั้นนางคนนี้ ได้ทับสืบทอดมาจากแม่คนนั้นพ่อคนนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่มันเป็นปลายเหตุแล้วแต่เรายังไม่คิดตอบแทนผืนแผ่นดินแล้วเราจะไม่มีแผ่นดินอยู่ แล้วจะทำยังไงล่ะ ขนาดแผ่นดินที่เรายืนอยู่ยังไม่รู้จักตอบแทน ยังไม่รู้จักคุณมารดาของบิดาผู้เจ้าโอ้เป็นคน อกตัญญูนะ กตัญญูนี่มันเป็นเรื่องแสดงถึงความหมายของคนดี ถ้าเราจะคบคนดีก็คบด้วยเหตุดังที่กล่าวนี้นะ เป็นคนกตัญญูต่อมารดาบิดาตอบแทนบุญคุณ ปู่ย่าตายายประเทศชาติศาสนาจิตต้องเป็นผู้มีจิตเสียสละ ไม่มีจิตที่คิดจะเอา ยกตัวอย่างเราเป็นนักบวชเนี่ย <coughs> จิตเสียสละจะมีมาก จิตคิดจะเอาเนี่ยมีน้อยหรือแทบไม่มี เพราะถ้าชีวิตเป็นนักบวชแล้วเป็นชีวิตสาธารณชนเป็นชีวิตที่มอบให้พระพุทธศาสนา ไม่มีสมบัติอะไรเป็นของตัวเลย นะดังนั้นเนี่ยเป็นจิตเสียสละ แล้วก็ทำเพื่อพระศาสนาทำเพื่อเผยแผ่พระศาสนาทำเพื่อ ให้ สังคมมีความสุข ด้วยศีลด้วยธรรมใช่ไหมฮะนั่นเป็นอย่างนี้นะ เนื่องด้วยวันนี้วันแม่ก็ขอเชิญชวนญาติโยม ไปทำบุญ กับแม่กับพ่อเอาเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน ถ้าเรามีโอกาสพาพ่อพาแม่ ไปทำบุญไปที่วัด วัดไหนก็ได้ที่ใกล้ ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรม นะยิ่งดีใหญ่เลยแล้วไปฟังธรรมแต่ถ้าไปไม่ได้ล่ะ ก็อยู่ที่บ้านเปิด YouTube ฟังก็ได้ อันนี้ YouTube ฟังได้ทุกค่ายเลย จะค่ายไหนก็ได้สำนักไหนก็ได้เปิดฟัง ขึ้นก็ไปหาใน YouTube พิมพ์คำว่าธรรมะแค่นั้นก็มีเยอะแยะ นั่นก็เราก็เลยมีโอกาสให้แม่ได้ฟังธรรมะ เพราะการฟังธรรมะจะทำให้เกิดปัญญาเนี่ย เราก็จะได้ตอบแทนข้อ ที่บุตรควรตอบแทนสูงสุดทำให้แม่นั้นเกิดปัญญา เกิดจาคะรู้จักบริจาค นะเกิดตั้งใจที่คิดจะสมาทานศีลเกิดมีศรัทธาเชื่อมั่น ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วเห็นชัดเจน เมื่อเราทำอย่างนี้แหละ อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย เราจะเห็นเครื่องหมายของคนดีเกิดขึ้นในบุรุษนั้นสตรีนั้น และบุรุษนี้สตรีนี้ หรือพระสงฆ์รูปนี้สมณะรูปนี้ไม่มีความตกต่ำหรอก มีแต่ความเจริญ งั้นเราเป็นพระก็สามารถดูแลมารดาบิดาได้ นะ ส่งเสริมอามิตรปัจจัยได้ มีโอกาสได้เลี้ยงดูท่านก็ยิ่งดีนะ อย่างที่อาตมาตอนนี้ก็เอาแม่มาเลี้ยงอยู่ที่วัดละ ตอนยังเป็นหนุ่มแข็งแรงก็ไม่มาแต่ตอนนี้อายุ84ปีแล้วนะ หมดเรี่ยวแรงและยอมที่จะมาอยู่ด้วย นะได้ให้เราได้ดูแลได้พูดคุย ได้ให้กำลังใจ และเป็นโอกาสนะก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะที่จะตอบแทนในการที่ จะดูแลทั้งกายทั้งจิตใจนะ เพราะทุกคนประสบปัญหาหมดแหละ เรามีสิ่งใดสิ่งนั้นจะต้องพลัดพรากจากเรา อย่างอาตมาเนี่ยกำพร้าพ่อมาหลายปีแล้ว ยังเหลือแต่แม่ใช่ไหม แล้วคนเราเนี่ยเมื่อเรามีสิ่งนี้แหละสิ่งนี้จะพลัดพรากจากเรา นะจะจากเราไอ้นี่เป็นสิ่งที่แน่นอนเราจะคิดว่ามันอย่าไม่เป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีพ่อมีแม่เราจะต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่ มันเป็นอย่างนี้ เป็นกฎหลักธรรมะที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท อาศัยเหตุจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป เป็นสอง ช่องทางช่องทางหนึ่งสายเกิด ถ้ามีเกิดจะเกิดจนสุดทางสุดทางของการเกิดคือแก่ตาย อันนี้การดับ ถ้าสุดทางของการดับการดับต้นไม่มีการดับแห่งเบื้องปลายก็ไม่มี อันนี้พุทธศาสนาสอน นะพุทธศาสนาสอนในเรื่องอย่างนี้แล้วพระองค์ทรงตรัสว่า อิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาททั้งสองอย่าง ไม่มีศาสนาแต่เป็นกฎธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ แล้วพระองค์ทรงสอนว่านี่แหละ พระองค์นั่นแหละ ทรงเกิดมาเพื่อเกื้อกูลโลก นะส่งเสริมโลก โลกนี้เมื่อได้ฟังธรรมแล้วโลกจะมีแต่ความสงบสุข เห็นไหมถ้ามีธรรมแล้วจะมีแต่ความสงบสุข ท่านญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสำคัญนะก็ขอเชิญชวนญาติโยม ไปทำหน้าที่ของตน ถ้ามาไม่ได้ก็ใช้โทรศัพท์ก็ได้ ท้าวสักกะเนี่ยนะยังไหว้ผู้เคารพมารดาบิดา ไหว้ผู้ที่เลี้ยงดูมารดาบิดาท้าวสักกะไหว้เลย ท้าวสักกะไหว้ผู้มีศีล ไหว้ผู้ที่มีสัจจะไหว้ผู้มี จาคะเนี่ยผู้มีการเสียสละบริจาคท้าวสักกะไหว้ เราก็มาทำที่เครื่องหมายของคนดีเป็นอย่างนี้นะ วันนี้เป็นวันแม่และก็เป็นวันหยุด นะก็ขอเชิญชวนญาติโยม ไปทำหน้าที่ของตน ถ้าไม่มี เวลา ก็ส่งเงินให้แม่ ได้ใช้ได้จ่ายให้แม่ไปทำบุญ อย่างนี้เราก็จะชื่อว่า เป็นผู้ส่งเสริมมารดาบิดา ให้ทำความดี ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมด5ท่านด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลาย เมื่อมีศรัทธาตั้งมั่นอย่างนี้ ก็แนะนำให้ท่านตั้งมั่นในศีลในธรรม ในทานในปัญญา นะสอนให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ทำบ่อยๆปัญญาจะเกิดอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ขอโมทนาขอ เจริญพร